ต่อมานะครับผมเรามาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับผมมันแค่เป็นการประยุกต์จากข้อที่แล้วแล้วมานะครับผมมาทำให้มันเนี่ยมีลูกเล่นอะไรที่มันมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าจุด O และ Q เนี่ยวางประจุนะครับผม3คูณ10กำลังลบ6และ1คูณ10กำลังลบ6คูลอมเอาไว้นะครับตามลำดับ หากนำประจุนะครับผมจากภายนอกเนาะก็คือลบ2คูณ10กำลังลบ6คูลอมนะครับจากระยะอนันต์มาวางณที่จุด P จะต้องใช้งานเท่าไหร่ นะครับผมเราก็มาวิเคราะห์กันทีละอันนะทีนี้ จุด P อยู่นี่ จุด P อยู่นี่นะครับผมแล้วก็มีประจุตัวนี้จากระยะเท่านี้ มีประจุอันนี้นะครับ ระยะเท่านี้เขาบอกว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ประจุจากภายนอกนะครับผมอ่ะวาดประจุจากภายนอกอันนี้นะครับ ประจุภายนอกคืออันนี้นะ อ่ะวงไว้แดงๆเอาประจุจากภายนอกย้ายมาที่จุด P ถามว่าประจุจากภายนอกอันนี้นะครับมันจะต้องใช้ งานไปเท่าไหร่ ก็ ขั้นแรกเนี่ยมันมีสูตรคือสูตรนี้ใช่ไหมคือ W นะครับผมจาก A ไป B จะเท่ากับค่า Q VA ลบ VB ทีนี้เขาบอกว่าจากระยะอนันต์จากระยะอนันต์นะครับผมมาที่จุด P ก็จะเท่ากับ Q V อนันต์ ลบ V P งานนะครับจากระยะอนันต์มายังจุด P จะเท่ากับ Q 0 ลบกับ VP คำถามคือ VP เรารู้หรือยัง ยังใช่ไหมเรายังไม่รู้ VP เลยนะครับผมเราก็ต้องหา VP ก่อนซึ่ง VP เนี่ยมันเกิดจากทั้ง2ประจุเห็นไหม2ประจุมีประจุตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็มีค่าระยะห่างตรงนี้ไปที่จุด P งั้นเราต้องหา V รวมก่อนว่า V รวมเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ อ่ะซึ่งถ้าในห้องเนี่ยครูจะแยกหาใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยเราสามารถยัดเข้าไปได้เลยอ่ะยัดยังไงนะครับเดี๋ยวลองดู W นะครับจาก infinity ไป P เนี่ยก็จะเท่ากับ Q นะครับแล้วก็ 0 ติดลบกับ VP ใช่ไหมซึ่งค่า VP นะครับผมค่า VP ที่ไม่ต้องเขียนสูงก็ได้เขียนติดลบไปเลย ชึบมันก็คือ K Q Q ส่วน RQ บวก K Q O ส่วน R O จริงไหม จริงไหม K Q Q ส่วน RQ กับ K Q O ส่วน R O อ่ะทีนี้พอมาบวกกันเราก็ เอาคิดเลขมาครับผม เท่ากับ Q เท่าไหร่นะ Q มัน ลบ2คูณ10กำลังลบ6ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ คูณกับ ค่าลบ ของไอ้ Q ไอ้ V ทั้งหมด V ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างK 9คูณ10กำลัง9คูณกับ3คูณ10กำลังลบ6หารด้วย 0.5 นะครับ 0.5 คืออันนี้นะระยะจากจุด O นี้มายังจุดนี้ นะครับ อ้าวเขียนผิดตัวขออนุญาตแก้แล้วกันนะครับอย่างนั้น อันนี้เอาเป็น QO ก่อนแล้วกันนะแล้วก็อันนี้เป็น QQ มันสลับที่กันได้นะครับมันเป็นบวกกันเนาะ เผลอไปเขียน QO ก่อนละ ทีนี้ บวกกับ QQ นะครับ บวกกับ QQ ก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็น9คูณ10กำลัง9นะครับคูณกับ1คูณ10กำลังลบ6คูณกับ 0.3 ปิดวงเล็บ เสร็จปุ๊บนะครับ พอนำมาคูณกันนะครับค่อยๆคูณกันทีละนิด อันนี้ยังเหมือนเดิมนะลบ2คูณ10กำลังลบ6แล้วก็ นี่ก็ติดลบ ข้างในอีก54คูณ10 <coughs> กำลัง3ใช่ไหม บวก30คูณ10กำลัง3อันนี้ที่หามาได้นะครับ แล้วก็ รวมกันเนี่ยมันจะได้54บวก30 84คูณ10กำลัง3ตีเส้นไปชึบ มันก็จะกลายเป็น จาก infinity มาจุด P Q เท่าไหร่นะ ลบ2คูณ10กำลัง6คูณกับ ลบ84คูณ10กำลัง3ตกขอบแล้ว ชึบ โอ้ย อ่ะ 84 คูณกันได้ 168 ก็จะเป็น 168 ลบคูณกับลบก็เป็นบวก คูณ 10 กำลัง 6 ลบ 3 เท่ากับ 168 คูณ 10 กำลัง 3 เฉยๆ หรือไม่ ลบ 6 ลบ 6 บวก 3 อันนี้มันลบ 6 นี่หว่า ลบ 6 บวก 3 ก็เป็นลบ 3 นะครับ อันนี้ก็เหลือเป็น 1.68 คูณ 10 กำลังลบ 1 หน่วยเป็นจูลนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการนะครับผมใครชอบวิธีการไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ ถ้าในห้องเนี่ย ครูจะให้หา v แยกมาก่อน แล้วก็นำมาคูณทีหลัง แต่ในวิดีโอนี้นะครับครูจะลองทำทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า บางคนไม่ชอบวิธีการแบบทำเยอะทำแยะทำไมทำหลายขั้นตอนกันอะไรเงี้ยก็ทำทีเดียวได้นะครับผมได้ถ้าคิดเลขถูก แต่ถ้าแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรากลัวว่ามันจะพลาดเลขมันเยอะมันติดกันมันจะพลาดให้แนะนำว่าทำทีละตัวแล้วนำมารวมกันจะดีที่สุดครับตรวจง่ายด้วยตรวจง่ายก็ให้คะแนนง่ายถ้าเขียนมาตรวจยากก็ให้คะแนนยากนะครับผมซึ่งพอให้ยากกูก็ไม่ให้ นะ